โอ้นี่มันเขตเทศบาลนี่หว่า เดี๋ยว เดินกสช.แล้ว สิ่งใดสบาย ประกันไหมอะ
มันก็ต้องมีสงสารรถกันมั่ง
เอาพี่ไม่หลบเลยเหรอ
มึงให้กูหลบไปไหน
พี่ก็ต้องเลือกแล้วหลุมไหนเล็กที่สุด
เลือก
รถเนี่ยรถเราเนี่ยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยนะพี่
มา
คานเลยครับ ว่างๆเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปดูหน้าอบต.ท่าข้าม ช่วงนี้ไม่ว่างเลย เอาพี่ผ่อนทำไมอ่ะ
ดูทางไง ใส่เกียร์สองกูว่ายังเกียร์หนึ่งกูยังเร็วไปเลย
เกณฑ์หนึ่งแล้วยังดึงถอยไว้ด้วย
เกียร์หนึ่งนี่ดึงเบรกมือช่วย พอนิสสันดิฟได้ปะ เห็นกิกกี้อ่ะ
น่าจะเป็นรถลากข้าวแล้วเนี่ยที่ทำข้าวตกแล้วถนนก็เลยเป็นบ่ออย่างเงี้ย
สักนานา
เกี่ยวไหม
ถนนก็เพิ่งสร้างมา ยังไม่ถึง20 ปีเลยพังเลย
สร้างมากี่ปีแล้วพี่
ก็ประมาณอยู่ม.
พังแล้ว
ปลายครับม.4 ม.5 ม.6 ไม่เกินประมาณปี โอ้โหครับ ประมาณปี38ถึง38ถึง40เนี่ยครับ
พังละ
ก็พังแล้วไม่นานเลย
หมดประกันสงสัยหมดประกัน
ปี แม่งจะมีลูกก็ไม่ควรจะได้เรียนได้บวชพอดี
ขับเบาๆพี่ตับผมจะอักเสบไหมเนี่ย โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย
เออไม่